สวัสดีค่ะพี่ขามกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขาองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะคะ พี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกจ้ะพี่ ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกจ้ะพี่จ๋านะคะ มีรอยจานหลวงพ่อเดิมด้วยนะคะ พี่เดี๋ยวหนูให้ดูข้างในนะคะ พี่สภาพกระด้านในก็จะเป็นมีดปลายแหลมจ้ะพี่เป็นมีดปลายแหลมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ไม่ใช่มีดขุดว่านนะคะ พี่นะคะ ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกจ้ะพี่ จะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะ พี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะพี่มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นสร้อยหลวงปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมหลวงพ่อเดิมเนี่ย ขอโทษจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าสร้อยหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดอย่างนี้เลยนะคะ พี่พร้อมตะกรุดดอกเล็กๆมีขั้นตุ้มกลางๆอย่างนี้ค่ะ พี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะยาวค่ะพี่ขายาวนะคะ พี่นะคะตรงกลางจะมีจี้เป็นอย่างนี้ค่ะ พี่และเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขาเราสามารถถอดได้นะคะ พี่เราจะใส่เป็นพระอะไรก็ได้ค่ะ พี่ขาแล้วแต่เราศรัทธาจ้ะอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เส้นนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะเส้นนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขาสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทบอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นตะกรุดสีดอกอย่างนี้เลยนะคะ พี่เป็นตะกรุดสีดอกอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขานะคะพร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบจ้ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ขานะคะ ตะกรุดสีดอกสายคาดเอวหลวงพ่อทบจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะเป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่ว่าที่ไหนสร้างได้มาสภาพนี้นะคะดอกนี้ห้าร้อยบาทจ้ะดอกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นแหวนถักเชือกเก่าๆค่ะพี่แหวนถักเชือกหรือแหวนเชือกถักจ้ะแล้วแต่คนเรียกนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับแหวนวงนี้จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้อันเล็กๆหนูไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะเป็นเชือกสีเขียวอย่างนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดดอกเล็กค่ะพี่เป็นเชือกเขียวๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่อันนี้เขาเรียกว่าน้ำเต้ามาแต่ไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะพี่ นะคะเป็นห่วงอย่างนี้เป็นกระเช้าอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาน้ำเต้านี่น่าน่าจะเป็นเนื้อ ก็เรียกเนื้ออะไรลืมลืมแล้วเนื้อตะกั่วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ไม่ทราบว่าอาจารย์ไหนสร้างไม่ทราบว่าที่ชื่อว่าอะไรนะคะพี่ขอเรียกว่าน้ำเต้าหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระปิดตา อ่าหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะด้านในจะเป็นสีผึ้งอย่างนี้จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่ด้านในจะมีปิดตาตะกรุดซ้ายฝาแล้วก็ปลาหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้จ้ะตามภาพจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ขาเป็นตลับสีผึ้งพระปิดตานะจ๊ะพี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทแม่ค้าได้มาทั้งตลับอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาตามภาพจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาหนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรปิดตาอะไรใช่หลวงพ่อแก้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นปิดตาขนาดเล็กค่ะพี่ขาตั้งบูชาได้ค่ะพี่ขาแล้วแต่ความศรัทธาจะตั้งบนโต๊ะทำงานหรือบนหิ้งพระก็ได้จ้ะ นะคะผิวสวยมากเลยค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขาสภาพเดิมๆเลยจ้ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตาองค์นี้จ้าส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงพ่อทาบอันนี้ตาถ้วยทอง นี่ค่ะใบก็อย่างนี้แหละค่ะพี่ เนี่ยค่ะ อยากได้เมียเพิ่มต้องอุดหนุนจ้ะพี่ อยากได้เมียเพิ่มอยากได้คุณภรรยาเพิ่มอยากได้กิ๊กเพิ่มต้อง อุดหนุนจ้ะเปิดไม่ออกจ้ะพี่ เปิดไม่ออกจ้ะพี่จ๋า แป๊บนึงนะคะพี่เปิดแป๊บนึง มันแข็งค่ะพี่ เพราะเราก็ไม่ได้เปิดดูด้วยตอนเอา โอเคค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวค่อยเอาอันอื่นก่อนนะคะพี่เพราะว่ามันก็เหมือนเหมือนกันละค่ะพี่เพราะว่าหนูก็เคยเอามาไลฟ์แล้วค่ะพี่นะคะ อันนี้หนูไม่ทราบที่ว่ามันคืออะไรนะคะพี่หนูได้มาอย่างอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้กลมๆอย่างนี้นะคะพี่กลมๆอย่างนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าไม่ใช่หลวงพ่อท่านคล้ายหลวงหลวงพ่อแช่มเป็นหลวงพ่อแช่มจ้ะพี่จ๋าวัดฉลองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ขาขอโทษค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะขอโทษค่ะพี่ขาได้มาแล้วนะจ๊ะพี่ <laughs> แสนดีแกแม่เก่งจังเลยลูก นะคะพี่เป็นสีผึ้งจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทาบอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่หลวงพ่อทาบอย่างนี้เลยนะคะพี่ อ่าก็มีอันนี้แข็งนะคะพี่ถ้าเราดูอย่างนี้มันเหมือนจะเละๆแต่ก็ไม่ได้เละนะคะพี่ไม่ได้ว่าเละไม่ได้ว่าแข็งจนเวอร์วังนะคะพี่นะคะอ่าถ้าจะปิดบอกว่ายาหม่องตาถ้วยทองจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะพี่จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าพระกิ่งอะไรนะคะพี่นะคะ ไปดีพี่หน้าหรือเปล่าองค์นี้สวยงามมากเลยค่ะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพระกิ่งไพลีพี่นาฏจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญพ่ออีจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่ออีอย่างนี้เลยนะคะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะคะตามภาพเลยนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ เหรียญกลมพ่อกลวยนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญกลมพ่อกลวยจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ องค์เล็กๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดรบกวนพี่ๆแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยองค์นี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะด้านหลังจะเขียนว่าวัดดอนได้นะจ๊ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์ค่ะพี่เอ๊ะเป็นเมกะพัดจ้ะพี่จ๋าดำๆอย่างนี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่จ้ะปิดตายันยุ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระปิดตายันยุ่งองค์นี้จ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพจ้ะพี่จ๋ามาในเลื่อมกรอบพลาสติกอย่างนี้นะคะพี่สวยงามมากเลยจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะ นะคะพี่เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่นะคะ ไม่หนู ไม่รู้ว่าสมเด็จหรือว่าพระพุทธแล้วค่ะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า อืมจังกล้องอีกแล้ว ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังนี่เหมือนเม็ดข้าวเม่าพิจิตรเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะขุนแผนองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมขนอนเหนือค่ะพี่วัดขนอนเหนือนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะพี่อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่อีกฝั่งจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะพี่ขาจังหวัดอยุธยาค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้หนูไม่ทราบที่นะคะพี่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะด้านหลังจะมียันจ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทจ้ะด้านหน้าจะเป็นทองทองอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นยันยันค่ะพี่นะคะทรงเหมือนเป็นระฆังนะคะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระผงสุพรรณจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระผงสุพรรณก็ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกวยนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยจ้า ส่วนอันนี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะเป็นเหมือนทรงยืนนะคะพี่นะคะ ด้านหลังจะมีห่วงอยู่อย่างนี้ค่ะพี่แล้วก็มียันอย่างนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาไม่ทราบที่เหมือนกันเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะมียัน เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ อันนี้ก็ตามสภาพนะคะพี่ขาไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อี พี นี้จะไม่ทราบที่เยอะนะคะพี่ขาเพราะว่าได้มาสภาพนี้เลยค่ะไม่ทราบที่จริงๆค่ะองค์ไหนจะรู้ก็จะพูดถ้าพูดแล้วพูดผิดก็อย่าว่านะคะพี่นะคะ ไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะขายตามสภาพนะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่กิ่งเก่าๆห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะนะคะ อันนี้ไม่หนูไม่แน่ใจว่าว่าพระชัยวัฒน์หรือเปล่าอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นปิดตาจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะปิดตาอะไรก็ไม่รู้ค่ะพี่นะคะ เป็นเนื้อเมกะ เมกะสิทธิ์เมกะพัดเมกะพัดจ้ะพี่ เนี่ยค่ะ ใช่พระปิดตาหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าพระอะไรค่ะพี่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ หนูไม่รู้ว่าพระปิดตาหรือเปล่านะคะพี่ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะ นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นอ่า พระท่ากระดานหน้าฤาษีจ้ะพี่เนื้อสนิมแดงเจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะ เป็นพระท่ากระดานหน้าฤาษีเนื้อสนิมแดงนะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระเจ้าตากสินจ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระเจ้าตากสินองค์นี้นะคะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ได้ค่ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระหน้าปกจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ พระหน้าปกนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ ห้าอ่าอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ เป็นพระหน้าปกเหมือนกันจ้ะพี่อันนี้จะเป็นเนื้อสนิมแดงนะคะพี่อันนี้จะเป็นเนื้อสนิมแดงจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่ในวัดชนแดนจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระรอดจ้ะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะนะคะพี่พระรอดนี้เป็นเนื้อโลหะจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าหลวงปู่สุขหรือเปล่านะคะพี่นะคะ มีลวดด้วยถักลวดอย่างนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะองค์เล็กๆค่ะพี่หนูไม่รู้ที่ว่าที่ไหนนะคะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ เหรียญเจ้าอะไรเนี่ย สำรวยค่ะพี่เขาเขียนว่าพระ สุนทร แล้วเขียนว่าสำรวยค่ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สำหรับเหรียญนี้นะจ๊ะตามสภาพนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆแอดไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ